สวัสดีครับอยู่กับผม Luiji cast นะครับวันนี้ผมจะมา รีวิวข้าวที่ตัวเองทำนะครับผมเรียกมันว่าข้าวผัดไก่ ธาตุเพลิงนะครับผม นี่หน้าตาของมัน ก็จะมีไก่ ที่ผมใส่เครื่องพริกแกงลงไปนะเดี๋ยวเรามาชิมกันเลย คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยนะครับ
ไม่ได้ด้วย อ่ะถามคิดดีกว่าตะกี้ก็โบโบ โบก็หลายคนชื่อโบ
โอ้ยเผ็ด
แสดงว่าเป็นชื่อยอดนิยม
โคตรเผ็ดเลย
เอาชื่อเล่นดีกว่า
เดี๋ยวหาไก่
ชื่อเล่นที่เป็นบอใบไม้นี่แหละแต่เป็นผู้ชาย
โอเคเจอแล้ว
ชื่อเล่นของคนดังในวงการบันเทิงเรา
ตักรวบเลย
ต้องวงการบันเทิงเลยเหรอคะ
วงการคนดังไม่งั้นเดี๋ยวคนข้างบ้านอ่ะ
เอา
โอ้
หนูดังในซอยมากเลยนะคะ
รู้จักกันเป็นการทั่วไปเป็นสากลของผืนแผ่นดินไทย
เผ็ด โคตรเผ็ดเลย
ชื่อซ้ำกันแต่เป็นคนอื่นก็บอก
เต็ม10ผมให้8
พร้อมนะ1 นาทีไป
เต็ม10ผมให้8
บอยปกรณ์ค่ะ
โคตรเผ็ดเลยนะครับ สำหรับวันนี้เดี๋ยว
เบลนันทิตา
พบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน เผ็ดมากๆไม่รู้จะบอกไงไม่มีคำบรรยายด้วย ไปละบาย
B2B ค่ะ